นอกจากทาร์ตไข่แล้วใครเคยกินทาร์ตไส้อื่นกันบ้าง เดี๋ยวจะลองทำทาร์ตด้วยของใหม่อย่าง QP ข้าวโพด corn cheese spread กับ QP ทูน่า spread ดูนะ ระดับนี้แล้วใช้แป้งทาร์ตสำเร็จรูปไปเลย พักให้หายแข็งแล้วเอาไปอบด้วยไฟ 180 15 นาที จะได้แบบนี้ใช่ปะทีนี้ก็บีบ QP ข้าวโพด corn cheese spread ลงไปได้เลย เขาจะมีเนื้อข้าวโพดข้างในด้วยนะ บีบง่ายดีไม่เลอะมือด้วย อีกอันใส่เป็น QP ทูน่า spread เขาจะมีเนื้อทูน่ามาให้เลยไม่ต้องใส่เพิ่ม แล้วก็ top ชีสลงไป ทีนี้ก็burn ไฟให้ชีสละลาย เสร็จเรียบร้อยทาร์ตแบบง่ายๆ อื้อหืออร่อยมาก มายองเนสนุ่มละมุนหอมข้าวโพดกับชีส กินกับแป้งทาร์ตคือลงตัวเลย ต่อไปทูน่า โอ้ อารมณ์เหมือนกินแซนด์วิชทูน่าแต่แป้งอร่อยกว่าเยอะมาก ไปหามาลองได้เลย มีฮาลาลด้วยไม่ใส่ผงชูรสไม่เจือสีสังเคราะห์ หลอดเล็กพกพาสะดวก สเปรดง่ายอร่อยฟินได้ไม่ซ้ำ
ตามหาได้ตามตู้แช่ตามนี้เลย หรือถ้าไม่สะดวกไปซื้อเองสั่งผ่านเพจ 365 ก็ได้ แค่เพิ่มเพื่อน @QPThailand ที่บ้านเขียว เลือกเมนูซื้อสินค้าเลื่อนมาที่ขวาสุดกดที่เพจ 365 เลือกสินค้าที่ต้องการใส่รถเข็นกรอกข้อมูลจัดส่งแล้วเลือกวิธีชำระเงิน ส่งสลิปการโอนเงินก็นอนรอรับของที่บ้านได้เลย ถ้าซื้อครบ 200 เขาส่งฟรีด้วยรถเย็นทั่วประเทศด้วยนะ